สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับแม่บัวนะคะ ชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ แม่บัวมีเรื่องประทับใจหลายอย่างสิมาบอกให้ฟัง มื้อนี้เรามาเว้าเรื่องดราม่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ คำนี้ยังใช้ได้เสมอสำหรับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับ ที่ติดตามน้องอุ๋งอิง แล้วก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แม่บัวคือกันโดยเฉพาะ แม่บัวเองแม่บัวก็จะไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องดราม่าก็ฟัง แต่ก็ไม่อยากจะมาพูดมาก เพราะเราบางทีเราก็ไม่รู้ลึกรู้จริง เราก็รู้แค่เท่าที่เขาให้รู้ในสื่อเนาะ ทุกคนก็จะเห็นใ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 นมุมของตัวเอง แม่บัวก็จะเห็นในมุมของแม่บัว แม่บัวก็ติดตามลูกสาว ติดตามลูกสาวคอยดูคอยชมคอยเป็นกำลังใจให้นางตั้งแต่วันแรก ที่นางเข้ามาในวงจนถึงวันนี้เนาะก็ ชื่นชมกันต่อดูดูแลกันต่อไป เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ที่บางคนเพิ่นอยู่ใกล้ชิดเพิ่นก็จะรู้ เพิ่นก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรยิ่งจะรักนางมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ แม่บัวมีโอกาสเมื่อสองวันที่แล้วแม่บัวมีโอกาสได้ไปดูที่ยโสธรค่ะ วันที่สิบห้าวันลอยกระทงพอดี ไปเบิงอีหลาล้ำพี่น้อง ไปดูคอนเสิร์ตดูจนจบคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็ดูลำเรื่องต่อ ดูลำเรื่องต่อ แม่บัวประทับใจใครรู้ไหมประทับใจทุกคนในวงแล้วก็ที่ที่สุดของนี่คือ ที่สุดที่ประทับใจคือพี่สาวที่น่ารัก เขาบอกว่าเขาอยู่น้ำพ้นเขาอยู่น้ำพ้นดี อยู่น้ำอยู่นำพลังบวก อยู่กับพลังบวก เราก็จะได้พลังบวกเนาะพี่น้องเนาะ แม่บัวคิดเสมอว่า น้องอุ๋งอิงเนี่ยมีพี่สาวที่น่ารักคือพี่หมอนอิง พี่หมอนอิงเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ โปรไฟล์นางก็คือเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนเนาะ แล้วนิสัยใจคอก็คือเท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ รักนาง นางบอกว่า นางจะพูดมาคำหนึ่งว่าพ่อโจก็รักลูกสาว ลูกสาวโดนรังแกพ่อโจก็รัก แล้ว นางก็ไอพี่หมอนอิงเขาก็รักน้องสาวเขา รักน้องอุ๋งอิง และแม่บัวคิดว่าตั้งแต่พี่หมอนอิงเข้ามาดูแล คือเนาะ ไม่ได้ดูแลเรื่องเฉพาะหน้าเวทีอย่างเดียวหรือแม้ทั้ง กระทั่งกิริยามารยาทการวางตัว การไปการมาการ พักผ่อนดูแลทุกอย่าง พี่หมอนอิงคือคือคือครบเครื่อง แล้วสิ่งที่แม่บัวไปเห็นคือ เวลาน้องขึ้นคอนเสิร์ตนางก็จะไปนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมอง คือสายตาไม่ได้มองไปที่อื่นเลย สายตาพี่หมอนอิงคือจ้องที่น้องตลอดเวลาคือ คือจ้อง สายตาที่เรามองเห็นนี่คือแบบ ความรักความเอ็นดูเต็มเปี่ยมแหละ แล้วเขาก็ระแวดระวังปลอดภัย คือเตรียมพร้อมที่จะชาร์จตลอดเวลา แล้วก็เมื่อเมื่อ ตอนลำเรื่อง ตอนลำเรื่องเนี่ยรู้ไหมว่าพี่หมอนอิงนั่งอยู่ตรงไหน พี่หมอนอิงนั่งอยู่ใต้ลำโพงค่ะ พี่หมอนอิงนั่งอยู่ใต้ลำโพงที่ที่แบบ ที่ข้าเจ้าไอ้ข้างๆเวทีนะพี่น้อง แล้วสายตานางก็จะมองน้องตลอดเวลา คือนางน้องอยู่บนเวที พี่หมอนอิงอย่าคิดว่า ผู้บางคนน่ะคิดว่า พี่หมอนอิงไปไหน พี่หมอนอิงอยู่ไหนณตอนนั้น แต่ถ้าได้ไปอยู่หน้าเวทีก็จะเห็นนะคะ บางทีกล้องที่เขาถ่ายทอดเขาอะไรเขาไม่ได้ซูมไปให้เราดู แต่แม่บัวไปดูหน้าเวทีตลอดจะเห็นว่า พี่หมอนอิงไม่เคยอยู่หลังเวที พี่หมอนอิงจะอยู่ข้างเวทีตลอด ถ้าไม่ได้อยู่ด้านหน้ากับน้องนะ เวลาน้องเวลาน้องแสดง พี่หมอนอิงเพิ่นก็จะไปอยู่อีกมุมหนึ่งของเพิ่นแต่สายตาเพิ่นนี่ก็จะอยู่น้ำน้องตลอดเวลา และพี่หมอนพี่พี่พี่หมอนอิงอ่ะเวลาหน้าเวที เวลาจะชาร์จน้องชาร์จคนที่จะเข้ามาใกล้น้องนี่คือแบบ แม่บัวจะแม่บัวจะประทับใจมาก คือแม่บัวจะไปหน้าเวทีบ่อยมาก และแต่ว่าจะไม่ค่อยเข้าไปใกล้ จะไปยืนถ่ายรูปอยู่ไกลๆ ห่างๆประมาณเมตรนึง หรือว่าบางทีก็ให้ทิปให้อะไรน้องอย่างนี้ก็จะไปใกล้อยู่ แต่ว่าจะไม่จับมือจะจะแตะมือนะคะ ถ้าแฟนคลับเขาจะแตะมือ ถ้าถ้าพ่อพ่อแม่แม่เขารู้บางคือจับมันก็จะแบบ คือเป็นสัญลักษณ์เราคือแตะมือ แล้วทีนี้มีอยู่เหตุการณ์ที่ถ้าถ้าถ้าทุกคนยังจำได้ คือเหตุการณ์ที่ระยอง คือแม่บัวนี่แบบเอาใจพี่หมอนอิงเอาใจแม่บัวไปเลย ร้อยทับร้อยร้อยเต็มเต็มร้อยค่ะ เต็มพันเต็มร้อยเต็มหมื่นมีเท่าไหร่ให้หมดเลยค่ะ ที่มีขี้เมาขึ้นมาขี้เมาที่มาข้างเวทีที่ที่ระยองเนาะ จะมาจับมือน้องแล้วพี่หมอนอิงคือผลักออกไอ้ไอ้นี่ออกแล้วมันจะมาอาละวาดน้องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นทุกคนก็จำได้น่าจะจำได้อยู่มันเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งมันเป็นพนักงานบริษัท ที่ที่จะมาไอ จะมาหาไอ้ นี่น้องแล้วก็จะหาเรื่องพี่หมอนอิง คือพี่หมอนอิง ถ้ามองถ้าทุกคนมองไปย้อนดูกล้องดูคลิปตอนนั้นน่ะ สายตานางนี่แบบพร้อมพร้อมบวกเต็มที่นะคะ แต่ว่าเวลาแม่บัวไปหน้าเวทีพี่หมอนอิงเขาจะเป็นแบบคอย support น้องเรื่อง เวลาใครจะให้ถ่ายรูปถ้าน้องไม่สะดวก พี่ก็จะบอกว่าให้ถ่ายขึ้นมานะคะ อย่างงนงั้นนี่ คือเราจะจะมองเห็นตลอด จะมองเห็นตลอดว่าพ่อโจเลือกคนได้ถูกต้องแล้วแม่หน่อยไว้ใจไว้วางใจคนได้ถูกต้อง พื้นฐานการศึกษากับพื้นฐานครอบครัวนิสัยใจคอ คือพร้อมมากคือเข้าถึงว่าคนเฮาบุญถึงกันนี่พี่น้องบุญสัมพันธ์พี่หมอนอิงกับพี่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้เป็นพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่เดียวกัน ไม่ได้เป็นท้องเดียวกัน แต่ว่าเขามีบุญสัมพันธ์กันนะพี่น้องเนาะ บุญสัมพันธ์ที่จะได้มาอยู่ดูแลกัน มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พี่หมอนอิงเพิ่นก็เคยบอกว่าเพิ่นโชคดีเพิ่นขอบคุณครอบครัวแม่หน่อยครอบครัวพ่อโจขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งที่ทำให้ นางได้มาอยู่จุดนี้ แล้วก็นางบอกว่านางเหมือนเหมือนถูกหวยทุกวัน เหมือนถูกลอตเตอรี่ทุกวันค่ะ นะพี่น้องเนาะเราก็ลุ้นเราก็ชื่นชมเชียร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเวลามีปัญหาอะไรทั้งพ่อทั้งลูกตอนนี้ก็แข่งกันไม่สบาย แต่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ แม่บัวเอาใจช่วยนะ ทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อย่าลืมนะคะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่บัวในนะคะเด้อผู้ใดกดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งสิบ่ได้พลาดคลิปแม่บัวนะคะเนาะสวัสดีจ้า